แต่ตัวพี่ยังยืนอยู่ข้างนอกอยู่เลยนะ
เอาให้เข้าไม่ได้วะ
เอา
แน่แน่เอาเลย
<laughs>
เออ
เอาเลยบ้าสแต่ตัวเองยังไม่เข้ามาเลย
เออ
นี่ไงยืนอยู่นี่แล้วไงเห็นไหมเนี่ย ค้างแล้วค้างแล้ว
ทุกคนจะบูบี้ไม่ได้ครับร่วมกันนะครับ
ไปดูบูบี้ครับฟรีใครจะตายครับใครจะตายกรีดเลยนะ
ยังเนี่ย
ใครจะตายกรีดเลยนะ
แล้ว
越美的人越容易
โดน
บูซิโอเอ้าเซียนอิงจะตายครับเซียนอิงไม่โดดพี่แต้วเซียนอิงไม่โดด
เนี่ยอัดคลิปไว้หรือเปล่า
เปล่าข้ามลงเปล่า
เอออาชีพเปล่าอาชีพเปล่าอาชีพเปล่าไอ้โดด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 
ไอ้ฟ้าอยู่
เพียสเพียสข้างหลังเพียสข้างหลังกดเห็นมันให้แล้วกดเห็นมันให้แล้วกันตายเอา
เหี้ยหาไม่เจอตัดแดงพื้นแดงมันกบ
ทีนี้ต้องมายืนฝั่งนี้คนหนึ่งนะพี่ต้องมายืนฝั่งนี้คนหนึ่งนะคนโดนดอกไม้ จะได้ไม่แย่งไม่แย่งพวกดอกไม้เขาไม่ให้ใช้อันเตียแต่คนไม่โดนดอกไม้อันตีได้อยู่
越美的人
สีแดงอยู่ไหน
แดงอยู่ทางซ้ายพี่แดงอยู่ทางซ้าย
ทันทันอย่าโทษอย่าโทษผม ไปทันไปทันอยู่สีฟ้าไอ้ไวลุงลังอยู่ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งเห็น
ลบแล้วลบแล้ว
ว่าคนนอกสายตาเหรอเนี่ยไม่นะ
อยู่นอกสายตา
สีเหลืองอยู่ไหน
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีไม่มีเพิ่งเริ่มใหม่พี่เพิ่งเริ่มใหม่
อยู่ฉันก่อนได้ไหมคนดี
ไอ้ skill ม่วงนี่แม่งหลอกมั่วไวเวน
越美的人
เอ้ยโหแต่รอบเมื่อกี้เราก็ไม่ได้จำ phase ด้วยนะที่แบบว่ามันมีดอกไม้ออกมารัว
เฮ้ยทำดีเออ
ๆมาแล้วกดแล้วกดแล้วพี่กดแล้ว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 
<laughs> กูโคตรขำเลย
สีฟ้าสีฟ้า
เด่นออกมาข้างนอก
จำทุกคนไว้นะถ้าใครตาย
สีแดงสีแดงมีไหมไม่มีตั้งใหม่
วางไม่วางไม่
โอเคพี่ว่าเราต้องร่วมด้วยเราต้องร่วมด้วยช่วยกันโดยการบอกว่า สีแดงเลขหนึ่งสีฟ้าเลขสี่
ใช้เพิงเป้า
โดดโดดโดดรอโดดอย่างเดียว
โดนนี้ก่อนโดนนี้ก่อน
มันไม่โดน damage ไม่ใช่เหรอ
越容易被命运所
โดนจะโดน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 
เนี่ยยืนอยู่ตรงเมื่อกี้กงจักรไม่เห็นโดนเลยเนี่ยเลือดไม่ลดเลย
โอ้โห
โดนนะเจ้าโดนแบบเดียวตาย เออเออ
เกิดการทดลองขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวโต๊ะสีเงินเดี๋ยวโต๊ะสีเงินเข้ามาใส่เดี๋ยวโต๊ะสีเงินเข้ามาเสียบคุณ
ผมไม่เคยผ่านใครเลย
ไม่โดนสีเลยว่ะเบื่อว่ะ
คิดถึงพี่โตะเนี่ยไม่ได้คุยพี่โตะมาหลายวันแล้วเนี่ย
อยากโดนสีว่ะ อยากโดนสีว่ะ
อย่าโดนสี เออ
วิ
วีจะเรียกร้องนักซีวี
นี่ไม่โดนอีกแล้วเบื่อว่ะ
เหมือนกัน
แหม
ดูได้อยู่
คนเล้าเรือ
ทำไม
มัน
คนเล้าเรือ
ผมไม่โดน
ล็อกคนเดียวอะสามไหมเนี่ยพี่คนเดียวอะสามกลัวไอ้
越美的人越容易被命运所
เดี๋ยวนะ
สามดอกอะ
折磨。
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะออกอันนี้แล้วพี่จะออกรัวๆแล้วนะเดี๋ยวจะออกรัวๆแล้วนะ เดี๋ยวจะออกรัวๆแล้วนะ
โดน นี่โดนพี่ทำไมยังไม่โดน
เออโดนว่ะ
ใบมีดเนี่ย
เกือบตายเหี้ยใครไม่อยู่
ใครบอก
ใครจะตอบมา
ไม่โดนอ๋อไอ้กง
แล้วสี่ดอกไม่เป็นไรวะอุ้ยเจ๋งว่ะ
พี่วงมาแล้ววงมาแล้ว
เอาสีแดงไปไหนสีแดงไปไหน
อย่าพลาด
ไปแล้วไปแล้ว
เหี้ยหยุดอยู่ใกล้ๆกันดิเฮ้ยสีเหลืองอย่ามั่วดิ
นี่สีเหลืองพี่สีเหลืองเอาชิบหายแล้วใครวะตอนนี้ว่าสีเหลือง
เฮ้ยสีเหลืองอย่ามั่วดิ
ไม่พี่อย่าวิ่งชนกันเว้ยอย่าวิ่งชนกันวิ่งชนกันแล้วมันเหมือนจะออกดอกไม้เว้ยพี่ถ้าวิ่งชนกันน่ะ
โอเค เฮ้ยคืออะไรเนี่ย
เหมือนว่าแบบถ้าวิ
นัดแม่งวิ่งมั่วใช่ไห่ม
งชนกันนะเหมือนดอกไม้มันจะโผล่ขึ้นไปอีกคนหนึ่งอะพี่
ไม่มันวิ่งเร็วไง
โอ้ยกูโดนแล้วลบก่อน
ไอ้นัดแม่งตกใจกูรู้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยมึงวิ่งงั้นน่ะ
เฮ้ยพี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
越美的人
กระโดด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 
越容易被命运所折磨。
ไม่ต้องกระโดดยืนอยู่เฉยๆวิ่งเลย
หิวน้อย
เหมันแล้วพี่เหมันแล้วเหมันแล้วเหมันแล้วผมเหมันให้แล้วพี่ผมเหมันให้แล้ว
ไอ้เหี้ยสีอะไรวะเนี่ย
โอเคขอบคุณนะ
ไม่ทัน
เกือบตาย
ไปไม่ทัน
อันติอันติอันติแต่มันต้องอันติ
ใช้ไปแล้วโดน
กระโดดกระโดดกระโดด
เหี้ยพื้นแดง
โดนโดน
โอ้ย
ชิบหาย
แน่
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
พื้นฟ้าเหี้ยตีไอ้สัส
สีฟ้า
พี่เอกพี่เอ
ตีพอดี
โอ้
สีฟ้าอะไร
ก
ผมเอง
มาวางตรงนี้
อากิเป้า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 
อันตีพอดี ผมอันตีพอดี ผมเองผมบอกแล้วผมเองเดี๋ยวเจอไว้แป๊บนึงใจเย็น
ไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายแล้ว กระโดดพี่สมเด็จกระโดดพี่สมเด็จกระโดด
เหี้ยไม่ถึงอ่ะหน่อยเดียวไอ้สัตว์เด้อ ผมเองสีฟ้าเนี่ยผมเอง
越美的人越容易被命运所
กระโดดพี่กระโดดกระโดดกระโดดกันตายพี่
ผมจะตายแล้ว
กูได้คือ
สีแดงสีแดงสีแดง
ต่อวันนี้ต่อสีฟ้าวันนี้
สีฟ้าสีฟ้า
โอเค สีฟ้านี่ผมทำเองครับผมขอโทษครับ
โอ้
ยอม
ผมอันตีพอดี
ยอมโดยละม่อม ยอมโดยละม่อมครับยอมโดยละม่อม
ผมอันตีพอดีครับมาเดี๋ยวแก้ให้ครับนี่มาแก้ให้แล้วนี่
เยี่ย
โอเคนะครับ
นี่ง่ายยังขนาดง่ายยัง
พ้นความผิดแล้วนะครับ
ไม่ตาย
วุ่นวายขนาดนี้แล้วยากจะเป็นขนาดไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
พ้นความผิดแล้วนะครับพ้นความผิดแล้วนะครับ
อ๋อ
下一次见面时，你会见到我真正的样子。
นี่มันก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าลงยากเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
โอ้
ไม่เท่าไหร่แปด
ลงเลยลงไปรู้เฟ